โอเคก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Dark Flame Master คราวนี้มาอยู่เกม Five Nights at Freddy's 2 ย้ำว่าเป็นตัว demo นะครับผมก็ ไม่ยังไม่มีตัวเต็มเกมนะครับ ก็ในส่วนของวันนี้ผม จะเล่นภายในคืนหนึ่งให้ผ่านก่อนแล้วก็หากชอบกันเดี๋ยวผมก็จะซื้อมาเล่นก็ได้นะจะ จริงๆผมเลิกซื้อเกมแล้วแหละแต่ถ้าทุกคนขอก็จะเก็บเงินละกัน <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงินแม่งช็อต โอเคเราอยู่ในคืนที่หนึ่งเราจะไม่ผมไม่รู้เนื้อเรื่องอะไรเลย จริงๆผมไม่รู้เนื้อเรื่องอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนเปิดมายังวะโอเค คือภาคแรกยังเอาตัวไม่รอดจะให้กูเล่นภาคสองคิดได้ยังไงเนี่ย โอเคเราก็รอมันโหลดไปก่อนเราจะไม่มีการปลดกดดีและซีบวกนะเราจะไม่มีการใช้สูตรอะไรทั้งสิ้นภาคที่แล้วก็ต้องขออภัยกูมันไส้มันจริงๆโอเค รอมันไป โอเคมาเราก็มาอยู่ในร้าน ไอบีพิซซ่าเหมือนเดิมผมไม่เข้าใจว่าทำไมผมเล่นภาคแรกมันแหลกนะฮะ เอ้ยเอาออกไงวะ เอ้ยแหลกก็แหลกนิดหน่อยนิดหน่อยนะ จริงๆก็นิดหน่อยนะครับ ในส่วนของภาคนี้เราต้องระวังอะไรมั่ง ไม่รู้อ่ะ คือไม่รู้ว่าต้องระวังอะไรมั่ง มันก็ยังคงที่ความแหลกเหมือนเดิม สรุปคำตอบก็คือแหลกเหมือนเดิมนะฮะ แต่พอเล่นได้นะ ภาคแรกหนักกว่า เฮ้ย อ๋อพี่เป็ดพี่ต่ายพี่หมียังอยู่นะฮะ แต่รู้สึกว่าพี่หมาจะยังอยู่ปะฟ็อกซี่อ่ะฟ็อกซี่ เสียงอะไรวะ นี่โอ้ยมันลูนบอยก็อยู่เว้ยไห้เฮ้ยมันร้องไห้ มันมีทักทายเดี๋ยวนี้มีทักทาย เดี๋ยวก่อนแหลกว่ะ เดี๋ยวกูแหลก เด้พอดี กด ภาคนี้มีบังคับใช้แป้นไหม กดอะไรไหมมีไหม ไม่มีเหรอโอเคไม่มีก็ดีแล้ว มันก็เล่นได้ว่ะ อย่าคลิกมากแค่นั้นเอง ภาคนี้ไม่มีแบตเตอรี่ใช่ป่ะ เปิดไฟไงวะไม่มีป่ะได้ข่าวว่าภาคนี้เปิดไฟได้ คือเล่นไม่เป็น มันลุมบอยยังอยู่ อุ้ยเอ้ยภาพมันเริ่มเป็นละ ยังไม่มีตัวใดหายไปนะครับ ตอนนี้ก็โล่งๆ ตรงยูนี่คือตัวเรา เราทำไงอะใส่หน้ากาก เพื่ออะไร คือภาคนี้เรารับบทเป็นยามที่ชื่อว่าเจนิมี่หรือเปล่าใช่น่าจะใช่ในเรื่องของเจนิมี่ผมยังไม่แน่ใจสักเท่าไหร่แต่ว่า ก็มันมีคลิปคนหนึ่งที่ทำ คลิปเกี่ยวกับ Five Nights at Freddy's เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างแล้วกันนะ ส่วนของ <laughs> เรื่องนี้ผมก็ตามเคยนะแต่งเรื่องเอาเองนะครับคือมียามคนหนึ่งที่ ชื่อว่าแซกแซกนะครับ <laughs> ภาคแรกชื่อแซกเฉยๆภาคสองชื่อแซกแซกเดี๋ยว เราจะเรียกสั้นๆว่าแซกนะฮะเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย ตกใจนึกพี่เป็ดหายเฮ้ย อะไรเอ่ย อะไร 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 เฮ้ยอะไร เดี๋ยวก่อนมันคืออะไร บลูมบอยยังอยู่ ใช่กูรู้ว่าบลูมบอยยังอยู่ ใช่กูรู้ว่ามันยังอยู่ ใส่หน้ากากก่อนละ เข้าใจเว้ย ใส่หน้ากากรอเลย มาจะมาจะมวยจะอะไรก็มา ไม่กลัวไม่เคยกลัวเว้ย ระดับ Dark Flame Master ไม่เคยกลัวใคร อะไรวะ โอเค <laughs> เสียงเหี้ยเลยเสียงอะไรวะ อันนี้เป็นของตัว demo นะ ผมบอกไปแล้วแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่ตายหาย พี่ตายเขาจะต้องโผล่ในแถวไหนวะ ปิดเปิดไฟไม่เป็น โอ้ เฮีย อีดอกทอก โผล่มาเป็นตัวเลยแย่หน้าขาวพวกเลย ไม่กรีดจะไม่กรีดไม่กรีดไม่มีการกรีดเฮียเต็มเต็ม โอเคเรา ไม่ยอม เราเล่นรอบสอง ก็ร้านนี้ก็มาเปิดใหม่อีกครั้งเนาะเนื้อเรื่องก็มีแค่นี้ แต่รู้สึกว่าภาคนี้เป็นในเรื่องก่อนภาคแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้คืออันนี้ไม่แน่ใจ หากเสียงผมคุยกับใครหรืออะไรก็ต้องขออภัยนะครับ โหลดช้าว่ะ ซึ่งสำหรับผมนะ ดีใจว่าภาคแรกแม่งทำไมกูเล่นแหลกวะภาคสองนี่นิดเดียว มันมาแหลกอะตอนนี้นั่นโผล่อะ ถึงจะยังไงกูก็กลัวอยู่ดิ อีดอก <laughs> อีดอก มีคำหยาบต้องขออภัย แล้ว อยากเปิดเว็บแคมให้ดูมากเลยแต่ไม่มีกล้อง <laughs> ไม่อยากเปิดหน้าจริงๆโอเคแล้วก็เริ่มมาใน ยามแซกนะครับเหมือนเดิม เมื่อกี้เราได้เจอน้องพี่หน้าขาวไป
Hello? Hello, hello?
demo เล่นจะลูกบวชอ่ะกูเล่นกว่ากูจะ ผ่านอ่ะ
Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
แต่แค่นี้ คงจะไม่ผ่าน วะกูเดาได้ เลย กูเล่นไม่ เป็น คือมันเปิดไฟ
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
ยังไง เปิดไฟ ไงวะ ปิด เปิดไฟไง วะ อ๋อ control อีสัตว์ กด control
Now, I want you to forget anything you may have heard
มันก็มีเขียนบอก อยู่กูก็ไม่อ่าน
about the old location, you know. Some people still have a somewhat
เดี๋ยวก่อน ใจเย็น
negative impression of the company.
เดี๋ยวก่อน
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you,
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
พี่เป็ดยังอยู่ปะพี่ เป็ดยังอยู่ และไอตัวหานั้นมันอยู่ตรง ไหนวะ
They've spent a small fortune on these new animatronics.
โอ้มีเปิดไฟดูด้วยอุ้ย
Facial recognition, advanced mobility. They even let them walk around during the day.
โหกูดูหลายที่เลยอย่างเงี้ย
Isn't that neat? <clears throat> But most importantly,
อือหื อ
they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away. Heck, we should be paying them to guard you. Now, that being said, no new system is without its kinks. You're only the second guard to work at that location.
เอิ่ม
The first guy finished his week but complained about conditions.
เออ
We switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right?
โอ้ยโอ้ ยโอ้ยโอ้ยแหลกไอสัตว์แหลก
Mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office.
โอเค คือเราต้องระวังตรงไหนมั่งอะ
Now, from what we know, that should be impossible.
ตรงนี้พี่ปงพี่เป็ดยังอยู่นะ ฮะ
That restaurant should be the safest place on earth.
ตรงนี้ก็ อยู่ ครบ
So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
ใช่อยู่ ครบ เริ่มแหลกละ ไม่รู้เป็นห่าอะไร แม่งแหลกอีกแล้ว
So when it gets quiet,
ตอนแรกไม่แหลกไอสัตว์
they think they're in the wrong room.
นั่น
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office. So our temporary solution is this.
ตอนนี้ตี
There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
1 แล้ว ก็ยังสดชื่นอยู่
So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds. It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them.
เฮ้ย
<clears throat>
เปิดไฟละ ไอสัตว์มา แหลกตอนเปิดไฟอี
And as for the rest of them, we have an even easier solution.
ห่า
You see, there may be a minor
frame rate มันตกอะ ครับ
glitch in the system, something about the robot seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you into a suit. So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head. Problem solved. You can put it on any time
หุยตัว อะไรอะ
and leave it on for as long as you want.
Anything that wandered in will wander back out.
เย็ด เด้มีตัวอะไรมั่งก็ไม่รู้
Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
อุ้ยอุ้ยแหลก แหลกอุ้ยแหลก
You may have noticed there are no doors for you to close.
แค่แหลกกู ขอร้อง
<laughs> But hey, you have lights,
คือมันเป็นฟ็ อกซี่ ทำ ใหม่อ่ะรู้แล้ว
and even though your flashlight can run out of power, the building cannot. So don't worry about the
เดี๋ยว หายเฮ้ย
going dark. Well, I think that's it.
เฮ้ยเดี๋ยวมันหายสองตัว
You should be golden. Check the lights, put on the Freddy head if you need to.
What
Keep the music box wound up. Piece of cake.
ชิบ หายแล้
Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
วอุ้ยพี่เป็ดอ๋อพี่เป็ดสวัสดีครับพี่เป็ด พี่เป็ดไม่ได้เจอนานแล้วพี่เป็ดโอ้พี่ตายอยู่ไหนพี่เป็ดอยู่พี่ตายอยู่นี่อีดอกแล้ว ช่วยกันได้ช่วยกูด้วย แหลกแล้วไอสัตว์แหลกแบบนี้กูเกรงกลัวมันมา พี่เป็ดพี่เป็ดสวัสดีกาบกาบกาบลูกเป็ดอาบน้ำในคลองตาจากแลมออาบน้ำในคลองจะรอกูแดง เดี๋ยวเดี๋ยว เชี่ยพี่ตายหาย ชิบหายละ ใส่หน้ากาก ใส่หน้ากาก ใส่หน้ากากออกไปใส่หน้ากาก เฮ้ยโอ้แบตเตอรี่อยู่นี่ไอ้สัตว์กูก็ไม่มีเฮ้ยตี 3แล้วรีบๆหน่อย ไอชิบหายไอชิบหายคุณนึกว่าโอ้โหพี่ตายพี่เป็ดอยู่พี่ตายอยู่โอ้โหพี่ตายวันนี้ตาจังเลยบอกอันนั้นไอ้คอมพี่ตายแป๊บๆแต่ลองแป๊บๆเนี่ย เดี๋ยว โหพี่หมีนี่ยืนนิ่งเลยโห ตัวเหี้ยตัวตาเนี่ยโหมาพร้อมเพรียงกันมากเลยแต่ละตน โอ้โห โอ้โหพี่ตายอยู่ที่เดิม พี่ตายอยู่ที่เดิมพี่ตายอยู่ที่เดิมตาย ฮัลโหลชิบหายละ ชิบหายละ เฮ้ยทำไมไม่ยอมหุบสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าว เหี้ย อีดอก โอ้ ไม่มีการกรีดอะไรทั้งสิ้น ตกใจหมด ไม่มีการกงการกรีดไอ้เฮียจะจู่มันจะโผล่ก็โผล่มาเลย นัดหมายอะไรกันบ้างไหมกูนี่ขนาดตัว demo กูยังเล่นไม่รอดตัวจริงจะเล่นรอดไหมเนี่ยโอ้ นี่คืนที่หนึ่งกูยังไม่รอดดูดิมันทำใหม่แต่ละตัวเงาวับเงาวับเงาวับอีผายโอเคนะครับชอบคลิปนี้ก็กดไลค์คือ รู้คนเรามันมีความสุขในความทุกข์ของคนอื่น <laughs> กูเข้าใจอยากดูก็เดี๋ยวค่อยจัดให้คือแชร์ทุกเกมนะครับเอาเชี่ยใครมาร้องเพลงแถวบ้าน โอเคแล้วชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ subscribe และกดแชร์เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
Play this game, ready, fight!